สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำน้ำสตรอเบอรี่บรรจุขวดพร้อมดื่ม ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงสูตร สองสามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า สองลิตรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ มาผ่าครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเริ่มเดือดใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ส่วนความหวานนะคะ เราสามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะ เกลือป่นค่ะ สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วต้มต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้น้ำสตรอเบอรี่ของเราใช้ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นปิดไฟนะคะ พักไว้พออุ่นค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ที่เราพักไว้ใช้ได้แล้วค่ะ วันนี้เราใช้ขวดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ นำไปลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อก่อนนะคะ น้ำสตรอเบอรี่ของเราจะได้เก็บไว้นานไม่เสียง่ายค่ะ จากนั้นตวงน้ำสตรอเบอรี่ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่เนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไป สามถึงสี่ ลูกค่ะ ก็จะพอดีขวดเลยนะคะ แล้วปิดฝาค่ะ แบบนี้นะคะ สูตรนี้ได้ทั้งหมด สิบสอง ขวดนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำสตรอเบอรี่ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ